ศาสดาบอกเลยว่าธรรมะนี้ไม่เกินนิสัยของมนุษย์ มนุษย์รู้ตามได้ ไม่เกี่ยงกับเด็ก ไม่เกี่ยงกับแก่ เกี่ยงกันที่อินทรีย์ อินทรีย์คือศรัทธาไหม เรามีศรัทธาพระเจ้าหรือเปล่า ถ้าเราไม่ศรัทธา ศรัทธาไม่พอ เราก็จะไม่เอาหูมาฟัง เราจะหันไปฟังอย่างอื่น ใช่ไหม เวลาเราไม่มีกำลังที่จะฟังธรรม นั่นคือกำลังของความเป็นอริยะไม่มี แต่ถ้าใครไปพูดถึงเรื่องโลก รูปเสียงกลิ่นรส เรื่องบันเทิง เราจะหูผึ่งเลย มีกำลังที่จะฟัง ตาสว่าง เวลาเราเที่ยว เราตาสว่างยันเช้า แต่เวลาฟังธรรม หลับ เราไม่มีกำลัง นี่คือความอ่อนแอของอินทรีย์ คือศรัทธา เมื่อศรัทธาไม่มี วิริยะความเพียรที่เราจะไปฟังธรรม ไม่มีตามมาแน่นอน จะไปฟังทำไม มีประโยชน์อะไร ฟังเพลงดีกว่า ฟังคอนเสิร์ตดีกว่า ดูหนังดีกว่า ได้ความสนุก ได้สุขเวทนา ใช่ไหม พระองค์เรียกพวกนี้ว่า ผู้มีอัชฌาสัยน้อมไปในเหยื่อของโลก เขาย่อมตรึกตามตรองตามถึงสิ่งอันเป็นกามคุณห้าของโลก พูดถึงกามคุณห้าพวกนี้เราจะมีกำลัง ฟังดีหูผึ่งคอตั้งเลย แต่พอฟังธรรม เรานี้อ่อนเปลี้ยเพลียแรงเลย หมดแรงนะ เป็นอย่างนี้ นี่คือศรัทธา นี่คือวิริยะ นี่คือสติ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ และปัญญา นี้คืออินทรีย์ห้าของใครอ่อน บรรลุธรรมช้า ของใครแก่ บรรลุธรรมเร็ว